ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับจอยสติ๊กแล้วก็ servo motor แล้วก็เซนเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิ ต่อเลยนะครับผมจากคราวที่แล้วที่ผมทำพวกวงจรไฟกระพริบ การรับค่า Input Output ธรรมดา อันนี้เราก็เริ่มมา ลองทดลองเกี่ยวกับพวกการรับเซนเซอร์อุณหภูมิ หรือว่าการสั่งงานด้วยจอยสติ๊กต่างๆ ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราลองมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมสำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมจะลองทดลองต่อใช้งานควบคุม servo motor ด้วยการ control จากจอยสติ๊กตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นจอยสติ๊กเนี่ย ตัวนี้เป็น servo motor ต่อใช้งานง่ายมากอย่าง servo เนี่ยมีต่อใช้งานเพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้นเอง ส่วนจอยสติ๊กเนี่ยตอนนี้ผมก็ใช้เพียงแค่ 3 เส้น แต่มันสามารถต่อใช้งานอย่างอื่นได้อีกอันนี้ผมลองเบื้องต้นดูเฉยๆ เอาแค่แกนเดียวโยกแกน ขึ้นลงเฉยๆนี่นะครับผมเราก็เริ่มจากการเราเขียนโค้ดโปรแกรมก่อน เขียนโค้ดโปรแกรมมานี่เป็นโค้ดโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานะ พอเขียนเสร็จปุ๊บเราก็อัปโหลดลงบอร์ด test ได้เลย แล้วก็รอมันอัปโหลดสักครู่หนึ่ง ตอนอัปโหลดเดี๋ยวดูนะครับ ไฟมันจะกระพริบที่บอร์ด อันนี้อัปโหลดเสร็จแล้ว ลองดูนะครับผมตัวนี้นะ ถ้าผมโยกขึ้นเนี่ย servo มันก็จะหมุนไปในแบบที่เราออกแบบไว้ เห็นไหม ปล่อยปุ๊บปล่อยก็กลับมาที่เดิม โยกขึ้นนิดเดียวทีละหน่อยมันก็หมุนทีละนิดแล้วแต่เราเขียนโปรแกรม การใช้งานมันง่ายมากเลยครับผมการ control มันเนี่ยทำได้ไม่ยากเลย เพียงแค่เราศึกษาเรื่องการเขียนโปรแกรมให้เราเข้าใจเราก็สามารถทำได้ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูในตัวอย่างต่อไป ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิ เดี๋ยวมาดูกันในตัวอย่างต่อไปได้เลย ครับและสำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมเราจะมาเรียนรู้เรื่อง เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ตัวนี้เป็นเซต ของมันเลยนะครับผมเซตในการตรวจวัดอุณหภูมิเขาเรียกชุด DHT11 นะครับผมตัวนี้จะมีขาใช้งานทั้งหมด 3 ขา การต่อใช้งานก็ง่ายมาก มีขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็ขา output ค่า output ที่มันตรวจเช็คได้เนี่ยไป ก็ใช้บอร์ดตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้เป็นชุดนั้น เพราะฉะนั้นการต่อใช้งานจะมีแค่นี้เองเซ็นเซอร์ตัวเดียวตัวนี้เลย ต่อกับบอร์ด เราก็ลองเขียนโปรแกรมอันนี้นะครับผมที่โปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมา คือถามว่าเราจะใช้อะไร คือผมใช้ คอมพิวเตอร์ตัวนี้เป็นการรับส่งข้อมูลเลยก่อนอื่นนะผมอัปโหลด ก่อนนะครับ อัปโหลดโปรแกรมลงไปที่บอร์ดก่อน พอเสร็จแล้วตัวนี้ผมจะเปิดหน้าจอตัวนี้ดูนะครับผม นี่จะเป็นการสื่อสารระหว่างบอร์ดกับคอมพิวเตอร์ ดูนะครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนี่มันก็จะโชว์ออกมา เห็นไหมครับ วัดค่าสถานะความชื้น อุณหภูมิ เป็นเซลเซียส เป็นฟาเรนไฮต์ออกมา ทุกๆ 1 วินาที อันนี้ผมตั้งไว้ที่ทุกๆ 1 วินาที มันก็จะอ่านค่าแล้วก็ส่งค่าออกมา เห็นไหมครับ ง่ายมากเลย อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 30.5 องศา ความชื้นที่ 71% อันนี้นะครับ เป็นตัวอย่างคร่าวๆในการใช้งาน
ครับสุดท้ายนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้ลองทำเกี่ยวกับ อุปกรณ์ตัวไหนเซ็นเซอร์ตัวไหนที่ผมพอจะมีหาให้ได้ ผมก็จะทำให้ได้นะครับผมยังไงก็คอยติดตามต่อไปว่าผมจะทำอะไร เล่นในอุปกรณ์ตัวต่อไป โอเคนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ